สวัสดีจ้ะพี่น้อง <laughs> วันนี้ก็สาวบุรีรัมย์ก็อัน ไปตลาดมาแม่นบ่สาวบุรีรัมย์ก็สิมาให้เบิ่งว่าสาวบุรีรัมย์ได้ อีหยังมาค่ะวันนี้สาวบุรีรัมย์สิเฮ็ดอีหยังค่ะวันนี้ก็คือ ได้ปูมาค่ะพี่น้องปูที่สาวบุรีรัมย์สิ ลงให้เบิ่งให้นะสิไปได้ ของมาจากตลาด คิดว่าสาวบุรีรัมย์อาจจะได้ลงคลิปนั้น หรือจังใดถ้าบ่เห็นก็คือมาเห็นคลิปนี้ด้วยค่ะพี่น้อง ถ้าอันได้ลงก็สิเห็นเนาะโอเคค่ะตอนนี้เราก็ได้ปูมาแล้วค่ะ7 เหรียญค่ะพี่น้อง4โตเองแพงเลยอยู่เนี่ย สาวบุรีรัมย์ซื้ออยู่นิวออร์ลีนนะ แค่4ตัวตั้ง7 เหรียญนะพี่น้องโอ้ตายตาย อยู่นิวออร์ลีนโตแล้วเหรียญค่ะพี่น้องนิวออร์ลีนนะโอเคค่ะเดี๋ยวเราไปเฮ็ดความสะอาดแล้วเราเอามาผัดค่ะมื้อนี้สิเฮ็ดปูผัดผงกะหรี่ค่ะพี่น้อง มา จะใส่ไก่นิดจักหน่อยด้วยค่ะ พอดีชัด แสบตา สาวบุรีรัมย์เฮ็ดอันปูผัดผงกะหรี่เนาะพี่น้องแต่ว่าแฟนเพิ่นมากินแบบพวกอิหยังเขาเอิ้นอัน พวกผักพวกไอ อันนี้นะพี่น้องหลายๆพวกไข่เห็นไหมเศษมันนั่นไหมเพิ่นมากินตัวนั้นสาวบุรีรัมย์เลยสิใส่ผักหลายๆอ่ะจ้ะ เอาไว้ให้เพิ่นกินเนาะ นี่ค่ะปกติ เราบ่ค่อยมักแคะปูค่ะพี่น้องปูก็ต้องเป็นของสาวบุรีรัมย์กิน <laughs> นี่ปู4ตัวตอนแรกว่าสิผัดแค่2ตัวนะแต่มันส่งสิน้อยโพดค่ะ เดี๋ยวตัวนี้เฮาสิปาดแล้วเอาไปปลูกต่อค่ะพี่น้องมันคือจังหอมแบงนี่แหละ เอาหัวมันไปปลูกต่อ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเฮาสิเอาไปปลูกเนาะพี่น้องเนาะกับเซลเลอรี่คือกันอันเอียงก็เอิ้นต้องอันนี้เขาเอิ้นตั้งโอหรือขึ้นฉาย ผักตั้งโอเนาะ อันนี้คือบ่ได้มาสอนเฮ็ดเด้อค่ะพี่น้องวันนี้สาวบุรีรัมย์สิพามากินปูผัดผงกะหรี่แบบสไตล์สาวบุรีรัมย์เด้อค่ะสาวบุรีรัมย์เฮ็ดแบบมั่วๆ <laughs> ถามมาเบิ่งว่าออกมาหน้าตาสิเป็นจังไดเนาะพี่น้องเนาะ ใส่นม ผสมไปในนี้ก่อนเนี่ยเห็นพี่เพิ่นพาเฮ็ดจ้ะสาวบุรีรัมย์ก็เฮ็ดไปตามประสาเนาะพี่น้อง มาเบิ่งหน้าตาว่าตอนจบมันสิเป็นจังไดเนาะพี่น้องเนาะ สาวบุรีรัมย์เป็นคนมักเผ็ด <laughs> ใส่ น้ำมัน chili oil ค่ะน้ำมันพริก ร้อนแล้ว สาวบุรีรัมย์บ่เคยเฮ็ดอยู่ในเมืองไทยหรือว่าบ่รู้จัก วิธีการเฮ็ดมาก่อนเด้อค่ะพี่น้อง สาวบุรีรัมย์ก็เฮ็ดตามภาษาแบบ สไตล์แบบ คนต่างแดนนะพี่น้องมีอันใดก็ใส่อันนั้น คิดได้แบบใดก็เฮ็ดแบบนั้นจังซี่แหม <laughs> มันก็สิเป็นจังซี่ล่ะพี่น้อง คนต่างแดนเฮ็ดกับข้าว แต่เพิ่นนั่นมีเคล็ดลับของเพิ่นเพิ่นก็สิเฮ็ดออกมาดีเนาะแต่ละคนวันนี้สาวบุรีรัมย์ก็สิมาเสนอสูตรสไตล์สาวบุรีรัมย์เลยค่ะพี่น้องเด้อ <laughs> มาเบิ่งว่าหน้าตามันสิออกมาเป็นจังไดค่ะพี่น้อง มากินนำกันเด้อค่ะเด้อเอาปูใส่ไปเลยค่ะมันร้อน สาวบุรีรัมย์สิว่าสิต้มกินห่อผักห่อหยังสินะสาวบุรีรัมย์อยากกินนะพี่น้องวันนี้ก็เลยคิดว่าผัดผงกะหรี่ดีกว่าแฟนจะได้กินน้ำยังสินะวันนี้มันน้อยหลายสาวบุรีรัมย์ก็เลยใส่กระดองไปน้ำค่ะพี่น้อง ครั้งแรกที่ผัดใส่กระดองนะคะพี่น้อง แต่ว่าอาจจะมีปัญหานะพี่น้องเนาะเดี๋ยวสาวบุรีรัมย์จะให้มันสุกจักหน่อยแล้วก็เราถึงมาปรุงเครื่องเลยค่ะพี่น้อง เดี๋ยวปิดฝาให้มันสุกก่อนก็สิเอาอันนี้ใส่ค่ะพี่น้องไข่เนาะแล้ววันนี้เขาก็ปรุงไปตามใจชอบนะพี่น้องมาเบิ่งโอ้หอมๆพี่น้องเอ้ย สาวบุรีรัมย์เคย เฮ็ดปูแบบผัดติดไว้ใส่เครื่องไอ้โหระพาน่ะไหมพี่น้องคล้ายๆ ผัดหอยอันไหม สาวบุรีรัมย์เอานั่นแหละมาเฮ็ดแล้วก็ทอดแบบที่ละพี่น้องแล้วก็ใส่เครื่องตัวนั้นลงไปโอ้แซ่บแต่ว่า ปูอยู่พี่มันหายากต้องขับรถไปชั่วโมงนึงไปกลับชั่วโมงนึงเนาะพี่น้องค่อยสิได้กินแล้วก็แพงกว่าโนลินหน่อยนึงแต่สิหายากแน่ ตอนนี้เขาก็ได้มา4ตัวนี่ก็7เหรียญพุ่นแล้วพี่น้อง4ตัวแค่เนี้ย แพง สาวบุรีรัมย์อยู่ในโอลินบ่อึดถ้า อาหารทะเลกินเนาะแต่ว่ามาอยู่นี่มันก็ไกลแน่จักหน่อย ถ้าขยันขับรถก็บ่อดค่ะพี่น้อง แต่ว่ามัน งานเฮาเวียกเฮาหลายเฮาก็ขี้คร้านเนาะพี่น้อง โอเคค่ะมาปรุงเลยเนาะก็โอเคสุกแน่แล้วแหละ อันนี้สูตรสาวบุรีรัมย์เลยค่ะเฮ็ดแบบมั่วๆตาม ภาษา เอ้าแต่แล้วพี่น้องสาวบุรีรัมย์ลืมผัดหอม ที่จริงมันต้องไปผัดพร้อมกับกระเทียมด้วยค่ะมันค่อยสิหอมแต่ว่าสาวบุรีรัมย์ลืมโอ้นี่แหละค่ะพี่น้องเอ้ย <laughs> ไม่ค่อยจำเป็นก็เป็นหยังค่ะเอาลงไปแบบนี้แหละ เดี๋ยวสิโอเคอยู่ เดี๋ยวมันก็สุกในนี้แต่ว่าถ้าเข้าไปผัดเลยมันสิหอมแม่นบ่ล่ะ ผัดน้ำกระเทียมพร้อมกับกระเทียมมันสิหอมเนาะตอนนี้สาวบุรีรัมย์ลืมก็เป็นหยังค่ะจะ เอาแบบนี้ก็ได้เนาะ หอมหอมค่ะพี่น้องใส่หอมลงไปให้หอมค่ะพี่น้อง สาวบุรีรัมย์ก็สิมักน้ำเนี่ยก็ใส่นมค่ะพี่น้องใส่นมสด อันสูตรตามเมืองไทยจะเป็นเฮ็ดจังไดอันสาวบุรีรัมย์บ่ฮู้อีหลีเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้สิมาให้เบิ่งวิธีการเฮ็ดกับข้าวของคนต่างแดน <laughs> แต่ก็บ่ได้ทุกคนเด้อค่ะตามมีตามเกิดตามความอิหยังกะเขาเอิ้นตามถนัดตามความสะดวกสบายของเฮาล่ะพี่น้องเนาะเดี๋ยวรอให้มันสุกจักหน่อยสาวบุรีรัมย์สิเอาอันผักใส่จ้ะ เคล็ดลับของสาวบุรีรัมย์เพิ่มสีสันให้มันสวยสาวบุรีรัมย์ใส่ขมิ้นเด้อค่ะใส่ผงขมิ้นเอาใส่ไปแล้วแหละหน่อยนึงแต่สาวบุรีรัมย์มักสีมันให้มันเหลืองๆอะนะ ก็เลยใส่ลงไปอีก ขมิ้นมันดีต่อเฮาเด้อค่ะใส่อันใส่กับข้าวทางเฮามาถ้าเฮากินได้มันก็สิดีต่อเฮาค่ะผงขมิ้นเนาะมีประโยชน์ แต่สิ <laughs> ทุกๆผัดในเด้อค่ะพี่น้องเอ้ย นี่ค่ะ เดี๋ยวจะปิดฝาไว้จักหน่อยก่อนเดี๋ยวเติมอันนี้ลงไปอีกค่ะถ้าท่านจะบอกท่านได้รส สีสันเริ่มมาแล้วค่ะน้อง เติมอีกจักหน่อยนึง สีสันได้เหลืองเหลืองเหลือง ต้องปิดฝาจักหน่อยนึงมันจะได้ ปูเนื้อปูจะได้สุกเนาะ นี่ค่ะพี่น้องเอาผักใส่เลยแบบนี้ รสชาติได้นะสาวบุรีรัมย์ซิมแล้วแอบซิมไปแล้วหน่อยนึงซิมไข่เพิ่นซื่อๆแบบ แซ่บ สาวบุรีรัมย์อุ่นข้าวในไมโครเวฟค่ะ สาวบุรีรัมย์ว่าสาวบุรีรัมย์มักอันเวลาเฮ็ดกับข้าวมือมันจะบัง วัฒนธรรมจัดน้อง สาวบุรีรัมย์มักถนัดแต่ขวาเนาะถ้าสิตั้งกล้องทางคุณก็ มันไกลโพด เดี๋ยวรอแป๊บนึงผักยุบก็ กินได้แล้วค่ะ ปูก็น่าจะสุกแล้ว เดี๋ยวปิดให้ผักยุบก่อนค่ะพี่น้อง เมื่อกี้แอบใส่น้ำตาลไปหน่อยนึงจ้ะ แต่ว่ารสชาติก็โอเคแล้วค่ะรสชาติก็โอเคละเห็นไหมผักยุบแล้วค่ะพี่น้องผักยุบแล้วมันก็สิน่ากินรสชาติแซ่บแล้วค่ะ ผัดไปให้แฟนมากินยามมื้อแลงค่ะพี่น้อง วันนี้สาวบุรีรัมย์สิกินก่อนเลยสาวบุรีรัมย์ไม่ได้กินข้าวอยู่ โอเคค่ะเดี๋ยวเรามาเสิร์ฟกันเนาะ ค่ะพี่น้อง ตัวที่แฟนมาก็คือตัวผัดกับไข่เลยค่ะสาวบุรีรัมย์ก็จะได้กินปู <laughs> เขาท่าบ่มีคนแย่งเราขี้คร้านแกะค่ะพี่น้องเราขี้คร้านแกะ ว่าเลยตักยากเนาะ มันเป็น นี่สาวบุรีรัมย์ก็จะได้กินข้าวเช้าค่ะพี่น้อง แต่ว่าแฟนเดี๋ยวจะมากินข้าวแลงค่ะ นี่ค่ะน้องได้แล้ว ขอชัดๆหน่อย เนาะ วันนี้ปูผัดผงกะหรี่สาวบุรีรัมย์กันแล้วแล้ว แล้วก็ ข้าววันนี้สาวบุรีรัมย์ก็สิมากิน ข้าวกับปูผัดผงกะหรี่เนาะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะ อยากกินปูต้มได้พี่น้องแต่ว่าปูมันแพงแหมซื้อมา4ตัวตั้งว่า7เหรียญตัวนี้น้อยนึง วันนี้ก็อยากเฮ็ดให้แฟนกินน้ำเนาะถ้าต้มก็ของก็สิกินเบิดนะ วันนี้สาวบุรีรัมย์ก็เลยได้ มาผัดค่ะพี่น้องผัด ไว้ให้แฟนกินน้ำค่ะพี่น้องวันนี้สาวบุรีรัมย์ก็สิมากินข้าวเช้าเนาะ สาวบุรีรัมย์ก็กินข้าวเช้าแล้วค่ะเนี่ยบ่ทันได้กินข้าวอยู่แต่ว่าสาวบุรีรัมย์สิไปตำส้มมากินน้ำก่อน กะ ไม่เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งเนาะว่าคนต่างแดนเฮ็ดกับข้าว สไตล์ใด <laughs> แบบง่ายๆค่ะพี่น้องมีหยังก็ใส่อันนั้นแล้วหาอันใดได้ก็ใส่อันใดบ่มีก็บ่ใส่ค่ะพี่น้อง แบบง่ายๆเนาะค่ะนี่แหละค่ะสาวบุรีรัมย์ขอไปกินกันเด้อค่ะเด้อ บ๊ายบายสวัสดีค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามสาวบุรีรัมย์ด้วยค่ะเด้ออย่าลืมเด้อช่วงนี้ จังไดก็ ฝากติดตามกันต่อไปเด้อค่ะอย่าฟ้าวหนีจากกัน คนใดที่มักสาวบุรีรัมย์เก็บเห็ดก็ติดตามต่อไปเพราะว่าจังใดสาวบุรีรัมย์ก็บ่ทิ้งเรื่องเก็บเห็ดเรื่องเก็บเห็ดมาที่หนึ่งของสาวบุรีรัมย์ค่ะอันนี้ก็แบบย่านพี่น้อง คิดฮอดก็เลยเอา มาให้เบิ่งว่าสาวบุรีรัมย์ เฮ็ดอีหยังกินแน่อ้าวว้าย sorry sorry no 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 please ขอโทษหลายๆขอโทษหลายๆค่ะพี่น้องเว้าบ่ได้เด้อ เฮาว่าแม่นเฮาเว้ากับไผจังซี่นะก็ เฮาโอเคค่ะ โมโจครับ ขอโทษค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ